สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับ Facebook นะครับ แฟนเพจมา อาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้กันนะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างอัลบั้มในในแฟนเพจของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันนะครับว่าการสร้างอัลบั้มในแฟนเพจเนี่ยทำยังไงนะครับ ซึ่ง ตัวเราเองเนี่ยนะครับจะต้องเตรียมพวกรูปภาพเตรียมบทความเอาไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็มาสร้างนะครับ โอเคมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราสังเกตนะครับ มันจะมีมันจะมีเมนูที่เขียนว่ารูปภาพและอัลบั้มให้เราคลิกเลือกเข้าไป นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตเรื่องของการอัปโหลดรูปภาพเป็นแบบอัลบั้ม นะครับ ให้ดูว่าทำยังไงนะครับ การอัปโหลดวิดีโอนะครับ การสร้าง ภาพแบบสไลด์นะครับ การเอาวิดีโอกับรูปภาพมารวมกันอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่อันนี้ก็ลองไปเล่นกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราใช้กันตอนนี้ที่ที่ที่ผมสังเกตเห็นก็คือจะเป็นเรื่องของการ สร้างอัลบั้มนะครับ โอเคนะครับ ให้เรามาลองคลิกที่ตรงนี้เลยครับ คลิกที่คำว่าสร้างอัลบั้มรูปภาพครับ แล้วก็ให้เราอะครับไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ ว่าเราเอาเก็บรูปภาพนี้ในเอาไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์นั้น นะครับแล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพมาอ่ะสมมุติผมมีรูปภาพอันนี้นะครับ ผมก็อ่าเราลากคุมทั้งหมดแบบนี้ได้เลยนะครับ กดเมาส์ค้างไว้จะขึ้นเคอร์เซอร์ดำๆแบบนี้นะครับ ภาพก็จะถูกดึงขึ้นไปไว้ในคอมให้เรานะครับ อันนี้ผมได้เตรียมเกี่ยวกับพวกข้อความเอาไว้แล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไป Copy ข้อความนะครับ ก็กดอ่า Control ค้างไว้ครับ แล้วก็กด A นะครับ แล้วก็กด Control ค้างไว้ครับ กด C นะครับ มันก็จะเป็นการ Copy เสร็จผมก็จะเอาข้อความมาครับ เอา ข้อความไปใส่วางตรงนี้นะครับ อืมนะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้นะครับ ก็คือ จะสามารถทำให้เราอะครับ สามารถที่จะเอาไว้โพสต์กลุ่มหรือว่าเอาไว้โพสต์ในสื่อต่างๆได้นะครับ ก็ เราสามารถแก้ไขข้อมูลนะครับ ตามตามที่เรา อยากได้ได้นะครับ โอเค เหมือนว่า ตอนนี้จะ ภาพจะอัปโหลดเสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องเอาข้อความมาใส่ในในนี้นะครับทั้งหมด เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวว่าเราแชร์ออกไปเนี่ยครับ ตัวของรูปภาพก็จะมีบทความนี้ขึ้นมาด้วย นะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ฝากเน้นย้ำนิดนึงนะครับ ตรงรูปภาพตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครจะจะทำเป็นอัลบั้มแล้วจะเอาไปทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงแอดโฆษณา ต้องเน้นย้ำนะครับ เรื่องของ before after หรือก็ลิงก์ตรงต่างๆ ตรงนี้ครับ โดยพื้นโดยปกติแล้วเนี่ย Facebook เองมันจะไม่อนุญาตให้เราเอาลิงก์พวกนี้ครับ ใส่แนบเข้าไปด้วย นะครับ ก็อย่าลืมปรับแก้นะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วผมจะเลือก ที่เมนูด้านนี้เลยนะครับ เลือกโพสต์ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เราก็จะได้ ข้อความมาแล้วนะครับ ได้ข้อความได้อัลบั้มนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ โอเค ตามที่ผมบอกนะครับ เวลาเราคลิกเข้าไปที่รูปภาพเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามุมด้านนี้ตรงนี้นะครับ ของเราไม่ได้เอารูปภาพไปใส่วางไว้ ข้อความตรงนี้หรือรูปภาพตรงนี้ครับ มันจะไม่ไม่มี มันจะขึ้นว่าเพิ่มรายละเอียดหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ สมมติว่าเราต้องการมาโพสต์ภาพอะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถโพสต์ได้เลยเห็นไหมครับ เพราะว่ามันก็จะมีบทความ มีรูปภาพอยู่แล้ว เราสามารถเอามาโพสต์อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีบทความ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้เอาไว้นะครับ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นหรือไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองเอาไปเปิดแล้วศึกษากันดูนะครับ อย่างน้อยก็ ข้อดีคือมันสะดวกกับการที่เราจะเอาไปโพสต์ตามสื่อ ไม่ว่าจะเป็น โพสต์กลุ่มหรือว่าโพสต์ในใน Facebook ของเราแบบแชร์ออกไปอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะแชร์ได้เป็นแบบรูปเดียวหรือสองรูปสามรูปแล้วแต่เรานะครับ ก็ลองลองกัน โอเค แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ